สงครามคือเพลิงผลาญที่แผดเผาทุกสิ่ง และหลอกหลอนข้ามาชั่วชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างถูกช่วงชิงและย่ำยีจนหมดสิ้น สิบสาม ปีแห่งความสิ้นหวัง ทุกคืนวันคือฝันร้ายแห่งความทุกข์ทรมาน ที่วนเวียนไร้ที่สิ้นสุด ข้าผู้ไร้พลัง ได้แต่เฝ้าภาวนาให้ทุกคืนวันคือวันสุดท้ายของชีวิต ทว่าเมื่อเลือดในกายนั้นเย็นเยือก ราวกับเหมันนิรันดร์ที่ไม่มีวันเลือนหาย วันนั้น ราชินีน้ำแข็งผู้เลอโฉมก็ได้ลืมตาตื่นขึ้น เธอผู้ร่ายรำอย่างงดงามและพริ้วไหวเหนือสนามรบอันร้อนระอุ เสาน้ำแข็งมหึมามากมาย ต่างร่วงหล่นและพุ่งตรงเข้าทำลายล้างกองทัพศัตรูจนสูญสิ้น ทุกสิ่งถูกปกคลุมด้วยความเงียบ และไอเย็นที่ขาวโพลน ด้วยพลังนี้ ข้า จิววอริก ร่างสถิตแห่ง Shiva จะขอเป็นโล่ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อปกป้องเหล่าผู้บริสุทธิ์และผู้อันเป็นที่รัก จากเปลวเพลิงแห่งสงครามที่แผดเผาวาเลสเทียมาอย่างยาวนาน เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของช่อง DemuttiO กันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ในวันนี้นะครับเราก็มาถึงเรื่องราวของหนึ่งในมนต์อสูรที่เรียกได้ว่างดงามที่สุดในบรรดามนต์อสูรด้วยกัน และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์หรือ iconic ที่สำคัญของซีรีส์ Final Fantasy และค่าย Square Enix เป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือ Shiva นั่นเองครับ โดยก่อนที่จะไปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของช่องเราด้วย อย่างร้าน โฟร์ Players Game Shop โดยใครก็ตามนะครับที่ตามหาเครื่องเกม แผ่นเกมคอนโซล หรือของ Collectible ต่างๆ ก็สามารถติดต่อร้านนี้ไปได้เลยนะครับ ทางร้านบริการครบจบในที่เดียว และถ้าบอกว่ามาจากช่อง DemuttiO แล้วแล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะ โดยอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ Shiva เป็นหนึ่งในมนต์อสูรผู้งดงาม ที่สามารถควบคุมไอเย็นและน้ำแข็งได้ราวดั่งใจนึก ตัวของเธอได้ใช้ชื่อและได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากพระศิวะ ผู้เป็นหนึ่งในตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผู้ซึ่งเป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการทำลายล้างโลกใบนี้ ด้วยใบหน้าที่เย็นชา และรูปโฉมที่สวยสดงดงาม ก็ทำให้ตัวของเธอนั้น ดูน่าอัศจรรย์จนแทบจะเหมือนเทพธิดาที่หลุดออกมาจากเทพนิยายเลยนะครับ ตัวของ Shiva นั้นเป็นหนึ่งในมนต์อสูรผู้มีจุดเด่นด้านเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งเป็นอย่างมาก ตัวของเธอนั้นสามารถใช้เวทมนต์ธาตุน้ำแข็งขั้นพื้นฐาน อย่างบลิซาร์ด บลิซากา ไอซ์เอด และอื่นๆอีกมากมาย ไปจนถึงเวทมนต์น้ำแข็งชั้นสูง อย่างท่าไม้ตายประจำตัว Diamond Dust ที่เป็นเวทมนต์ signature ของ Shiva ที่สามารถแช่แข็งทุกสิ่งที่โดนได้ในชั่วพริบตา และสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างนะครับ โดยในภาคที่ สิบหก Shiva เป็นมนต์อสูรที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดในบรรดามนต์อสูรทั้ง แปด ตัวเลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ Shiva นั้นอ่อนแอลงเลย เพราะนอกจากเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งอันโดดเด่น ตัวของเธอนั้นก็มีความสามารถในการบินและความเร็วที่เรียกได้ว่าจับตัวได้ยาก และไม่เป็นสองรองใครในวาเลสเทียเลยทีเดียวครับ มีหนำซ้ำด้วยความสามารถในการควบแน่นอีเทอร์เพื่อสรรสร้างน้ำแข็งได้ตามใจนึก ก็ทำให้ตัวของเธอกลายเป็นหนึ่งในมนต์อสูรที่โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันตัวหนึ่งในโลกไฟนอลเลยทีเดียวนะครับ เพราะโล่และกำแพงน้ำแข็งที่เธอสร้างขึ้น มีความแข็งและทนทานที่สูงมาก ทำให้ตัวของเธอนั้นสามารถต้านทานการโจมตีทุกรูปแบบได้อย่างไร้รอยขีดข่วนใดๆ ซึ่งด้วยความสามารถทั้งหมดที่กล่าวมา ก็ทำให้ตัวของ Shiva เป็นมนต์อสูรที่แข็งแกร่งและอันตรายเอามากๆเลยนะครับ เพราะใครก็ตามที่ต้องต่อสู้กับเธอ หากตามความเร็วของเธอไม่ทัน ศัตรูพวกนั้นก็ได้แต่เป็นเป้านิ่งให้ Shiva โจมตีด้วยเวทน้ำแข็งมากมาย และถูกแช่แข็งด้วยไอเย็นสุดขั้วที่กัดกินไปจนถึงดวงวิญญาณเลยทีเดียว แต่ถึงแม้จะครอบครองเวทมนต์น้ำแข็งที่ทรงอานุภาพและอันตรายจนยากที่จะหยุดยั้ง แต่ตัวของเธอก็มีจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการโจมตีต่างๆที่เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ในบางครั้ง เรามักจะเห็นตัวของ Shiva นั้นต่อสู้กับอีฟริตที่เป็นมนต์อสูรธาตุไฟอย่างดุเดือด หรืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันในฐานะศัตรูตัวฉกาจของกันและกันนั่นเองครับ โดยตั้งแต่ภาคที่สามจนมาถึงภาคปัจจุบัน Shiva นั้นปรากฏตัวในหลากหลายภาคและหลากหลายบทบาทเอามากๆนะครับ แต่ภาพจำที่ชัดเจนของเธอก็คือ มนต์อสูรแสนสวยผู้มีผิวกายสีคราม และมาพร้อมกับเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งสุดโหดนั่นเอง แต่ในบางภาคก็มีบางครั้งที่ Shiva นั้นปรากฏตัวในรูปแบบที่แปลกตาไปบ้าง เช่นในภาคที่สิบสาม ที่ตัวของเธอนั้นปรากฏขึ้นในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์ หรือในภาคที่สิบสอง ที่ตัวของเธอนั้นไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ถูกนำชื่อไปตั้งให้กับยานรบของจักรวรรดิอาคาเดียน เชกเช่นเดียวกับบาฮามุตที่ถูกนำชื่อไปตั้งเป็นป้อมปราการลอยฟ้านั่นเองครับ โดยในภาคที่สิบหกนั้น แรกเริ่มเดิมที Shiva นั้นถูกนับถือในอาณาจักรและชนเผ่าทางเหนือของวาเลสเทีย ในฐานะผู้พิทักษ์ที่ปกป้องผู้คนในดินแดนแถบนี้ พร้อมกับหมาป่าหิมะคู่ใจเฟนเรีย ซึ่งเมื่อเวลาล่วงเลยไป พลังของเธอนั้นก็ถูกสืบทอดผ่านทางสายเลือดของผู้คนจากรุ่นสู่รุ่นในดินแดนอันหนาวเหน็บนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของหนึ่งใน Mother Crystal ที่ล่มสลายไปนานก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในภาคที่สิบหก อย่าง Drake's Eye ซึ่งว่ากันว่าในตอนนั้นเป็นการต่อสู้อันดุเดือดระหว่าง Shiva และฟีนิกซ์ แต่ว่าในสุดท้าย เมื่ออาณาจักรทางเหนือได้พ่ายแพ้สงคราม และทำให้ต้องส่งจิล ซึ่งเป็นเจ้าหญิงมาเป็นตัวประกันทางการเมือง โดยในภายหลังนะครับ เมื่ออาณาจักรทางตอนเหนือได้ล่มสลายจากคำสาปที่กัดกินดินแดนวาเลสเทียอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ตัวของจิลนั้นกลายเป็นสายเลือดส่วนน้อยของผู้สืบทอดพลัง Shiva ที่เหลือรอดมายังภาคที่สิบหกนั่นเอง ซึ่งถ้าให้เจาะลึกลงไปในมุมของร่างสถิตอย่างจิลวอริกที่เป็นนางเอกในภาคนี้ ตัวของเธอนั้นเป็นหญิงสาวผู้มีใบหน้าสวยสดงดงาม สง่าผ่าเผยด้วยชุดสีครามสลับขาวอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว มีหนำซ้ำยังเพียบพร้อมไปด้วยกริยามารยาทที่ดี และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นคุณสมบัติที่จะนำพาเธอไปยังอนาคตที่สดใสนะครับ แต่ทว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมักเล่นตลกและโหดร้ายกว่าที่คิดนะครับ ตัวของเธอต้องพลัดพรากจากครอบครัวและผู้อันเป็นที่รักซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากผลพวงของเปลวเพลิงแห่งสงคราม มีหนำซ้ำ ในวันที่อาณาจักรโลซาลิดได้ล่มสลาย ตัวของเธอก็ถูกจับพร้อมกับผู้หญิงคนอื่นๆ ไปเป็นทาสยาวนานถึง สิบสาม ปี ซึ่งตรงจุดนี้ในเนื้อเรื่องจะไม่ได้อธิบายมากนักว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น แต่จิลได้อธิบายเพียงสั้นๆว่า ทุกคืนวันที่เธอนั้นลืมตาตื่นขึ้น คือห้วงแห่งฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น ช่วงเวลาที่แสนโหดร้ายนั้นกินเวลายาวนาน จนในวันที่พลังแห่ง Shiva ได้ตื่นขึ้น ตัวของเธอก็ได้กลายเป็นอาวุธที่มีชีวิตให้กับอาณาจักรไอรอนบลัด และเข้าสู่สนามรบแรกกับไททันนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวของจิลนั้นถือเป็นหนึ่งใน Dominant หรือร่างสถิตที่เก่งเอามากๆ เพราะตัวของเธอนั้นสามารถควบคุมพลังอันแสนยิ่งใหญ่ที่เพิ่งได้รับมาสดๆ และเข้าต่อสู้กับคุปก้า ที่เป็นหนึ่งในร่างสถิตที่แข็งแกร่ง และน่ากลัวที่สุดตัวหนึ่งในวาเลสเทียเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่รอดชีวิตและพบกับไคลฟ์อีกครั้ง ตัวของเธอก็จับอาวุธขึ้นสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับชายที่เธอรัก และแบกรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการปลดปล่อยผู้คนที่ถูกกดขี่ เพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่มวลมนุษย์นั้นทุกคนต่างเท่าเทียม และสามารถเลือกใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการได้อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งด้วยความเร็วที่สุดยอด และไอเย็นสีขาวที่ปกคลุมทั่วสนามรบ ก็ทำให้ตัวของจิลนั้น สามารถพุ่งเข้าไปร่ายรำท่ามกลางการต่อสู้ได้อย่างงดงาม ศัตรูทุกคนต่างสังเวยชีวิตให้กับคมดาบน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ มีหนำซ้ำ ด้วยการช่วยเหลือจากหมาป่าหิมะทอร์เกิลผู้ครอบครองพลังของเฟนเรีย ตามตำนานที่ได้กล่าวเอาไว้ ก็ทำให้การต่อสู้ของจิลนั้น เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บและแตกต่างจากร่างสถิตคนอื่นๆนั่นเองครับ แต่ทว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายอันใหญ่ยิ่งเสมอ การใช้พลังของ Shiva อย่างต่อเนื่องนั้น ถือว่าเป็นภาระที่แสนสาหัส เพราะด้วยร่างกายของมนุษย์ที่เป็นภาชนะที่มีขีดจำกัด ก็ทำให้ตัวของจิลนั้นถูกคำสาปเวทมนต์กัดกินทุกครั้งที่ใช้พลังของ Shiva นั่นเองนะครับ ตัวของเธอต้องแบกรับความเจ็บปวดที่เหนือจินตนาการไว้เพียงลำพัง สมรภูมิแล้วสมรภูมิเล่าที่เธอเข้าต่อสู้โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ในท้ายที่สุด ถึงแม้จะกอบกู้โลกไว้ได้ แต่ตัวของจิลก็กลับเป็นหนึ่งในคนที่ต้องจ่ายและเสียสละอย่างใหญ่หลวงให้กับความสงบสุขของโลกใบใหม่ที่เกิดขึ้น โดยในตอนนี้นะครับที่เรายังสรุปไม่ได้อย่างชัดเจนว่าไคลฟ์จะตายหรือไม่ ก็ทำให้ตัวของจิลนั้นเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ต้องพบเจอกับการสูญเสียอันใหญ่หลวง และพลัดพรากจากผู้อันเป็นที่รักของตนอยู่บ่อยครั้ง ราวกับตนนั้นต้องคำสาปแห่งความโดดเดี่ยว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบเอามากๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็คือ หากสังเกตตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบ ตัวของจิลนั้นคอยพร่ำภาวนาต่อดวงดาว ให้ตัวของไคลฟ์นั้นรอดจากทุกพยันตราย และกลับมาหาเธออย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์จริงๆ ถึงแม้จะกินเวลายาวนานถึง สิบสาม ปี แต่คำภาวนาของเธอก็สำเร็จผล และในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ถึงแม้จะดูอันตรายและน่ากลัวกว่าทุกครั้ง ตัวของเธอก็ภาวนาเฉกเช่นเดิม ทว่าในคราวนี้สิ่งที่กลับมาหาเธอนั้นกลับเป็นสายลมแห่งความว่างเปล่าอันหนาวเหน็บและร่องรอยของคราบน้ำตาที่หลงเหลือไว้อย่างขมขื่นนะครับ ซึ่งถึงแม้สิ่งนี้จะเป็นรายละเอียดและการกระทำเล็กๆน้อยๆที่จิลได้ทำเอาไว้แต่มันกลับสร้างแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ที่กินใจและจุกอกกับคนเล่นอย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ Shiva เป็นหนึ่งในมนต์อสูรที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากยิ่งโดยเฉพาะในภาคที่ สิบหก ที่ตัวของเธอนั้นถูกออกแบบมาได้อย่างงดงามราวกับเทพธิดาแห่งน้ำแข็งที่มาพร้อมกับใบหน้าที่เย็นชาไร้ความรู้สึกทั้งหมดนี้ก็ทำให้ตัวของเธอนั้นสร้างความน่าสนใจและแรงดึงดูดให้กับไฟนอลภาคนี้ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ที่น่าเสียดายไปสักหน่อยก็คงจะเป็นในภาคนี้ที่บทของ Shiva นั้นอาจจะดูน้อยและไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ โดยอาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทที่พยายามโฟกัสในการดำเนินเนื้อเรื่องของไคลฟ์เป็นหลักนะครับเลยทำให้ตัวของ Shiva และจิลนั้นเป็นตัวละครหลักที่ต้องเสริมบทให้กับไคลฟ์อยู่บ่อยครั้งเลยทำให้จังหวะที่โดดเด่นที่มีอยู่นั้นดูสั้นและน้อยไปสักหน่อยบวกกับความที่ตัวละครในภาคนี้มีค่อนข้างเยอะเลยทำให้เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ตัวละครทุกตัวนั้นโดดเด่นขึ้นมาแบบเท่าๆกันนั่นเองนะครับก็ได้แต่หวังว่าใน ดี แอล ซี ที่ทาง Square จะได้เกริ่นเอาไว้จะมีฉากและการปรากฏตัวของราชินีน้ำแข็ง Shiva ให้เราได้เชยชมและสัมผัสถึงพลังของเธอได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้เล่นเป็นเธอด้วยก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Shiva หากขาดตกบกพร่องไปตรงไหนทุกคนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับโดยก่อนที่จะจากลากันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง DemuttiO ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปจากเรื่องอะไรในวันนี้ DemuttiO ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ